พี่น้อง ขันรถถึกๆแล้วดีๆเนี่ย มันมีแต่มันมีหน่อย5-6 หมื่น 5-6 หมื่น ราคาแบบนี้ เขาไปประมูลกันเอาแต่มันบ่ได้สภาพนี้ ขันซัว5-6 หมื่น 70,000 80,000เข้าไปแล้ว มันต้องงาม นะครับแต่รถประมูลนี่บัดนี้รถประมูลเขาเปิดถึกๆไว้ ก็ต้องมาแข่งขันกัน ผมกับประมูลมาคือกันนะครับ รถเดิมป้ายกาฬสินธุ์เท่านี้แหละผมใหญ่มหาสารคาม ตอนขาย89,000ผมมีผู้เอา ผมไปเฮ็ดสีให้ผมขาย98,000ตรวจสอบทุกอย่างแล้ว พี่น้องบ่ต้องเอาไปซ่อมแม้แต่นิดเดียวเอาไปขี่อย่างเดียวแต่มันบ่ได้งามถึงขนาดนั้น จังเสียบ่มีจังสีบ่มี ใส่ขวาเอาตามพี่น้องรับได้นะครับเป็นตัวสูงบันไดคางบ่มีให้ สภาพแบบนี้พี่น้องสนใจคอยว่าพี่น้องบ่มักคอยผ่านนะครับอันที่มันเขาขายลงถึง5-6 หมื่นเนี่ย มีแต่โจรนะพี่น้องมีแต่มิจฉาชีพให้ระวังกันแน่นะครับผมย่านนะครับอันนี้ตัวตนมีจริงมาเบิ้งคันนี้ เป็นรถเครื่อง2,500ข้อมันเร็วแล้วพี่น้องว่าผมเห็นอย่างไงเนี่ยฟิล์มสีเฮ็ดให้นะครับติดฟิล์มให้เนาะมาเบิ้งภายใน เบาะเบอะผมใส่ให้นะครับหุ่มเบาะหุ่มหยังเรียบร้อยแล้วนะครับ สะอาดความละสะอาดเฮาบ่ร้องไผครับ บ่เป็นสองร่องไผนะครับ ยาง บ่ว่าดีแต่ใส่ได้ทั้ง4เส้นนะครับบ่ว่าดีแต่ยางนี่ใส่ได้ทั้ง4เส้น สีสันแต่ผมไปเฮ็ดสีกับ 8,500 ติดฟิล์มเท่าไหร่ 2,500 หุ้มเบาะ 2,500 แบตเตอรี่ 2,500 พี่น้องรวมมาเลยนะรวมเบิ่งเด้อนะครับว่ามันสิเบิดจักบาทต่อภาษีพรบให้เรียบร้อยแล้ว ตีไปเลย 2,500 นะครับ อาจสิ 5,000 ผม2 ปี เหลือเท่าใดรถนะครับรวมคำนวณซอยผมเนี่ยนะครับ ยางเปอร์เซ็นต์สินละ500 4เส้น 2,000 นะครับหุ้มเบาะ 2,500 แบตเตอรี่ 2,500 นะครับติดฟิล์ม 2,500 นะครับภาษีพรบตีไปเลย 5,000 เลี้ยวรถคันนี้ขายอยู่ 98,000 เฮ็ดสีอีก 8,500 นะ แล้วขายอยู่ 98,000 ลบไปเลยพี่น้องเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเปิดเบื้องของเครื่อง 98,000 แล้วลบแล้วเหลือเท่าไหร่พี่น้องว่า นี่มาเบิ่งภายในของเครื่อง มันบ่แม่นรถห้างนี่พี่น้องมันบ่แม่นรถห้างมันบ่มีฝาครอบซื่อๆนะครับเครื่องแห่งเก๊กนะครับขี่ไปเนี่ยบ่ได้ซ่อมดอกนะครับ คือเฮ็ดให้ตรวจสอบให้เบิดสุอย่างแล้วมาฟังเสียงเครื่องเลยนะครับ เอาง่ายๆ แอร์ก็เย็น เสียงเครื่องนิ่มๆเนี่ยนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบปกตินะครับ เอาว่าหัวง่ายว่าลูกค้านี่ คันเอาไปใส่กระคุ้มนะครับ แต่ว่าตรวจสอบให้เบิดแล้วนะครับ บ่เบิ่งควันมันขาวมันดำบ่เด้อพี่น้องเบิ่งทั้งหลายเด้อเด้อผมเร่งให้เบิ่งครับพี่น้อง นะครับ นี่แหละพี่น้อง มันก็ซ้ำนี่นะครับ ถามว่า อนาคตมันห่างบ่ มันเป็นเครื่องจักรกลแต่ว่าก่อนอื่นผมตรวจสอบให้แล้ว พี่น้องก็บ่ต้องย่านนะครับ ว่ารถคันเนี่ย สีห่างสีเพเพราะว่าผมตรวจสอบให้ก่อน มาลองขี่ลองขับได้อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามพี่น้อง ซื้อไปใส่พี่น้องบ่ไปซื้อไปซ่อม